เคารพ หนูในนามตัวแทนนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ทีนี้ปามถ่ายรูปพี่ถ่ายคลิปนะ
มีความตื้นตันใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่อาจารย์น้องไนซ์และคณะ ได้นำอาหารมื้อเย็นมาให้กับพวกหนูในวันนี้ ซึ่งพวกหนูก็ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนพระคุณแก่ท่าน นอกจากคำว่าขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เนื่องในโอกาสนี้หนูขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือ จงดลบันดาลให้คณะที่มาในวันนี้ทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญประกอบกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณแก่คณะที่มาในวันนี้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมาร่วมกันร้องเพลงอวยพรวันเกิดพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ให้โชคดีสุขีวันเกิด
สิ่งประเสริฐ
สิ่งประเสริ ฐให้น้องทั้งไทย ให้สมดังพันไป เพียงใจ ทุกความทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองทุกสั่ง ให้ความรักมั่งมีดาดื่น ถ้าสิ่งใด ทั้งมวลราบรื่น อารมณ์ดีปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ ตัวแทนคณะมีอะไรอยากกล่าวกับเพื่อนๆนักเรียนไหมคะ
ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ ก็คือในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาคนตาบอดขึ้น และคนตาบอดก็ไม่เป็นไรขอแค่เรามีประสบการณ์ฟังได้แล้วก็สำเร็จประสบการณ์โอเค